ถ่ายกันเอง
อาทิการศึกษาทางโบราณเพื่อการอนุรักษ์เพื่อรักษาโบราณวัตถุจำพวก
ความเอื้อเฟื้อที่มีให้กับทางกรมศิลปะเราก็ทาง ก็ได้ขอเรือโบราณลำนี้นะคะ ก็เริ่มในเดือนธันวาคมปีก็ยังคงดำเนินการขุดค้นอยู่นะคะ โดยในช่วงลำนี้นะคะ จากในตอนแรกเราพบเพียงเมื่อทำการศึกษาไปแล้วเนี่ยเราก็พบว่ามันเป็นเนี่ยจะอยู่ทางด้านหลังในบ่อแช่นะคะ เราได้ทำการแช่แล้วก็ไม้ ไม้ทับกระดูกงูเนี่ยค่ะเจ็ดเมตรหกสิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะประมาณของเรือนะคะ ว่ามันจะต้องยาวมากกว่า สิบแปด เมตรแน่นอนนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็คิดว่าเรือเนี่ยน่าจะแต่ว่าเมื่อขุดมาจนถึงด้านที่ เราก็เลยได้ทำการขยายพื้นที่ขุดค้นไปทางด้านที่เหนือนะคะผูกติดอยู่ ซึ่งสันนิษฐานว่าไม้พวกที่ใช้ภายในเรือก็ได้นะคะ จะเกิดอุบัติเหตุอะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เรือเมื่อกี้แจ้งไปก็คือมีลูกหมากนะคะ แล้วก็พบเป็นเมล็ดนี้ต้องรอในขั้นตอนการศึกษาต่อไปนะคะแล้วก็
เจอทั้งในเรือแล้วก็นอกจาก ก็คือ เลยคิดว่าน่าจะเป็นภาชนะที่ใช้งาน ซึ่งเป็นรูปแบบ ก็เป็นคลังเก็บโบราณวัตถุชั่วคราวที่เห็นว่า โคลนน้ำเค็มมาค่ะดังนั้นทุกชิ้นที่ได้มาส่วนใหญ่เราจะแช่น้ำไว้หมดนะคะกับแอมโฟล่านะคะ
เราเรียก
ด้านในด้านในที่บอกว่า
นะคะตอนแรกมันจะเหม็น
ใช่
แล้วมันก็จะนิ่ม
ค่ะตอนนี้ถ้า ก็น่ามีเห็นภาชนะดินเผาที่เรียกว่าคล้าย ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการ
มีหน้า
งาช้างเขาสัตว์แล้วก็เชือกหวาย นอกจากนี้สิ่งของที่ ข้อมูลที่ได้เนี่ยค่ะ
ครั้งแรกนะครับ โดยในในครั้งแรกที่ผมได้รับ
สำคัญของ เรือท่านผู้รู้ท่านผู้รู้ที่เป็นนี้นะคะแต่ว่าบางท่านอาจจะ